อย่าไปยุ่งกับเจ้านายคนนี้เด็ดขาด ระวังมิเช่นนั้นเขาจะใช้จมูกชงชานมให้คุณ ไข่มุกตกลงบนพื้นโดยไม่ตั้งใจ แล้วยังใช้มือที่ไม่ได้ล้างหลังเข้าห้องน้ำเก็บขึ้นมา แล้วใส่ไข่มุกกลับเข้าไปในชา นี่มันอะไรกัน กินแล้วก็ไม่ตาย สกปรกหน่อยดื่มแล้วไม่ป่วย โชคดีที่เจ้านายคนนี้มีหลักการ ฉันจะไม่สร้างปัญหาให้กับผู้สูงอายุ เจ้านายมั่นใจว่าลูกค้าจะไม่รู้ เลือกผลไม้เน่ามาทำเครื่องดื่ม แม้ว่าเขาจะทำตามใจแบบนี้ ธุรกิจในร้านยังดีมาก ลูกค้าต่างแย่งกันดื่มชาไข่มุก บางครั้งวัตถุดิบหมด กลางคืนเขายังไปที่ถังขยะ เก็บผลไม้ที่คนอื่นทิ้ง ภูมิใจและประหยัดเงินได้อีก ไม่นานลูกค้าผู้หญิงคนนี้ดื่มเครื่องดื่ม พบว่ามีแมลงสาบตัวใหญ่อยู่ในแก้ว เธอโกรธและไปหาเจ้านายเพื่อขอคำอธิบาย เจ้านายเห็นดังนั้นก็รีบขอโทษ บอกว่าจะทำแก้วใหม่ให้ทันที กลับไปที่ครัวแล้วแคะขี้มูกก้อนใหญ่ ใส่ลงในชานมแล้วคนอย่างบ้าคลั่ง ดื่มแล้วไม่ตายหรอก แต่เจ้านายก็ยังไม่พอใจ หยิบส้มที่มีเชื้อราพิษออกมา ใส่น้ำเน่าเหม็นทั้งหมดลงไป กลิ่นนั้นแค่ดมก็เหม็นจนไม่อยากกินข้าวเป็นเดือน เจ้านายเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อน กำลังจะปิดฝาชานม ไม่คาดคิดว่าในวินาทีต่อมา มือสองข้างจับเขาไว้ทันที ที่แท้ตำรวจจับตามองร้านนี้มานานแล้ว